สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาเด้อพี่น้องจ้ามากินย่างหมึกนะจ้าวันนี้จะย่างหมึกแปลกๆนะพี่น้องเนาะวันนี้จะย่างหมึกราดน้ำจิ้มนี่พี่น้องจ้า ราดน้ำแจ่วราดน้ำแจ่วเพิ่นว่าน้ำแจ่วนี่ก็สิมีซอสปรุงรสนะพี่น้องเนาะมีซอสปรุงรสมีน้ำปลาร้า พี่โฟกเปิดไฟดิ มีซอสปรุงรสมีน้ำปลาร้าด้วยพี่น้องเด้อน้ำมะนาวเพิ่นนะ แล้วก็พริกป่นนี่พี่น้องจ้านี่ วันนี้เราจะทำน้ำจิ้มราดย่างหมึกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วทีนี้ก็มานี่พี่น้องจ๋าเนี่ยวันนี้เราจะกินไม่กินน้ำจิ้มสามรสนะพี่น้องกินน้ำ จิ้มน้ำจิ้มแจ่วค่ะพี่น้องค่ะน้ำจิ้มแจ่วน้ำปลาร้าอันนี้น้ำจิ้มแจ่วน้ำปลาร้า มีหัวหอมมีพริกป่นแล้วก็มีน้ำปลาร้าแล้วก็มีผักชีใบเลื่อยแล้วก็มีข้าวคั่วนะพี่น้องเนาะ แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยนี่พี่น้องนี่อันนี้น้ำจิ้มจิ้ม ปลาหมึกเนาะเวลาย่างสุกเนาะ แต่เวลาย่างเราก็จะราดไอ้นี้ด้วยพี่น้องจ๋านี่เราจะทำน้ำจิ้มราดน้ำจิ้มย่างนี่น้ำจิ้มย่างกับน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแบบย่างสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอเคจ้ะพี่น้องจ้ามาย่างมาย่างมาย่างพี่น้องมาย่างเด้อจ้าเด้อ เอาเลยพี่น้องเริ่มหดแล้วจ้าเริ่มหดแล้วจ้านี่พี่น้องราดอย่างนี้เลย น้ำนางก็จะเยิ้มลงไปข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อเพราะมันมีถาดรองอยู่เนาะ นี่พี่น้องย่างหมึกค่ะย่างหมึก โอ้นางหดก็เป็นอย่างนี้นี่เองดูพี่น้องพี่น้องเอ้ยพันอุดหลุดเลยจากอันใหญ่ๆเนาะ ใส่อีกชิ้นหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋าใส่อีกชิ้นหนึ่งแล้วจ้า นี่เราจะย่างย่างย่างพี่น้อง ย่างพี่พอค่ะพี่น้องค่ะย่างพี่พอใส่น้ำจิ้มปลาเนาะ น้ำจิ้มสามรสเราจะไม่กินนะวันนี้ เราจะกินกับแจ่วปลาร้าแซ่บๆ มาเด้อพี่น้องจะมากินด้วยกันเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวนางก็หดนะพี่น้อง นี่ก็ราดไปเลยจ้า นี่ ราดไป โอ้ย นี่ให้นางงอก่อนนะพี่น้อง นางยังไม่งอนะเนี่ย เดี๋ยวนางก็งอแป๊บเดียว เป็นกระทะไฟฟ้านี่ก็จะระวังยากหน่อยนะพี่น้องเนาะ พี่น้องต้องเวลาใช้กระทะไฟฟ้าต้องระวังเด้อพี่น้องเด้อ มันก็อันตรายเหมือนกันนะ สามารถที่จะดูดเราได้เนาะ ย่างพี่น้องย่าง มาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวก็สุกแล้วจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวเอานี่แห้งแป๊บหนึ่งเนาะ นี่ไม่แห้งนะพี่น้อง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุขคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sawsouy Channel วันนี้ sawsouy ตั้งกล้องขึ้นเพดานพี่น้องขาเลยหน้าเงียนๆเนาะ ไปเด้อพี่น้องเด้อมากินย่างหมึกจ้าพี่น้องจ้า โอ้ยสะอึกแล้ว มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันจ้า ย่างหมึกอัน ย่างหมึกทา น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่วพี่น้อง น้ำจิ้มพริกป่นน่ะ เอาน้ำจิ้มพริกป่นราดแล้วก็ย่าง มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้าเด้อย่างเสร็จแล้วพี่น้องขาเนี่ย ย่างไปกินไปเนาะ วันนี้ไฮเทคนิดนึงค่ะ เลิฟๆ มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันจ้า สุกแล้วจ้าพี่น้องจ้านี่จ้า สุกแล้วนะคะ กินไปย่างไปพี่น้องหั่นไปเอา มาพี่น้องมา โอ้ยติดนี่พี่น้องเอา พี่โฟกไม่สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ กินอย่างเดียวเลย พี่น้องมาหั่นด้วยกินไปหั่นไปเด้อ มันฮ้อนๆนะพี่น้องมันจะแซ่บเนาะ อ้าว ใส่น้ำจิ้มแจ่วด้วยพี่น้อง สุดยอด อร่อยเวอร์ นี่พี่น้องเราย่างสุกมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่ย่างสุกแล้วเด้อนี่เด้อ นี่ย่างสุกแล้วจ้า เดี๋ยวจะเอาขึ้นอีกอันหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่เอาขึ้นอีกอันหนึ่งนะคะพี่น้องจ้า อันที่สุกแล้วก็ขยับมาทางนี้ เราก็จะราดน้ำจิ้มไป นี่พี่น้องราดน้ำจิ้มไปแล้วจ้า ไม่สุกก็เอาคาเตาไว้ โอเค กินได้ นี่พี่น้องน้ำจิ้มแจ่วเด้อ มองเห็นไหมคะ ไม่ทำเยอะพี่น้องทำเยอะก็ทิ้ง นี่พี่น้องน้ำจิ้มแจ่ว หาพี่น้องมาแซ่บๆจ้า อร่อย แซ่บมากพี่น้อง กินข้าวด้วย แซ่บไม่แซ่บก็ดูคนเสื้อดำเด้อพี่น้อง แม่จ้ะ นี่พี่น้องเนี่ยเอา มาเด้อ อร่อยไหมพี่โฟก แจ่วปลาร้าพี่น้องใส่ข้าวคั่วด้วยมันจะนัวมากเลย สุดยอด หมึกที่มันไม่เหนียวนะพี่น้อง ที่แรกว่ามันจะเหนียวไม่เหนียวนะ อร่อย เพราะปกติที่พอนี่มันจะออกเหนียวเหนียว แต่อันนี้มันไม่เหนียวอ่ะ มันจะนุ่ม มา หั่นอีกหั่นอีก กินไปหั่นไปพี่น้อง ร้อน อร่อยมาก จะออกนัวน้ำปลาร้า อันนี้ก็จะหอมน้ำซอสพี่น้องเพราะว่าหมักเอาน้ำซอสราด น้ำซอสราดเข้าไป มาพี่น้องมา ทำน้ำจิ้มพี่น้องนี่เห็นไหม แซ่บไม่แซ่บดูคนเสื้อดำกินนะพี่น้อง เดี๋ยวเหลืองๆนะลูกนะติดคอนะ ปลายหางมันจะเหนียวนิดนึงเคี้ยวดีๆ แซ่บมากพี่น้อง อันนี้ปลาหมึกนะจ๊ะปลาหมึก อันนี้อีกตอนหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ นี่จิ้มอันนี้ก็ได้นี่ ซอส นี่ก็อร่อย มาพี่น้องมา มันเป็นเมนูย่างนะพี่น้องเนาะ เมนูย่างก็อาจจะช้านิดนึง แต่มันก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มันกินคำใหญ่ไม่ได้หรอกลูกมันติดคอต้องปาด เอาหมึกนะเนี่ย แล้วยิ่งหมึกอันนี้นะถ้าหั่นไม่ดีแล้วมันจะเหนียวติด เคี้ยวแหลกๆ หั่นคาเขียงเลยพี่น้องเอ้ยแต่ข้างล่างก็มีถาดรองอยู่นะ นี่ มาพี่น้องมา แซ่บเวอร์ เอาให้พี่ให้น้องกินนี่คำหนึ่งจ้าพี่น้องจ้า โอ้ยร้อนแล้ว นั่งอยู่หน้าเตาร้อนแล้วพี่น้องเลย ไม่เผ็ดหรอ กินได้เหรอลูก
มันเผ็ดไม่พอ
โอ้มันเผ็ดไม่พอใช่ไหมเอาย่างอีกอันหนึ่งก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ย่างให้หมดไม่หมดเราจะไม่เลิกกิน คงจะลงคลิปไม่ได้หมดหรอกนะพี่น้องเด้อ เราจะกินจนหมดนั่นแหละวันนี้ แต่คลิปก็น่าจะได้ไม่ นานเนาะ ราดน้ำจิ้มไปเลยจ้ะพี่น้องจ้า หมดแล้วจ้าในถาดหมดแล้วจ้าพี่น้อง น้องเผ็ดจะใส่พริกทำไมลูก เรื่อง โอ้ย พอแล้วพี่น้องเดี๋ยวกินต่อให้พี่น้องดูแค่นี้แหละเนาะ เอาพี่น้องเอานี่นี่เอาปลาหมึกเด้อนี่เด้อ โอเคจ้ะพี่น้องจ้า พี่พงษ์สวัสดีคุณผู้ชมก่อนครับ อุ้ยผมก็ไม่ได้หวีพี่น้องขา แซ่บเวอร์ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะ เดี๋ยวมันยาวไปมัน ตัดไม่ไหวมา sawsouy จะทำคลิปดิบนะพี่น้อง sawsouy จะไม่ตัด ดู sawsouy ตั้งกล้องแหงนขึ้นดาดฟ้าหน้าเลยผมบล็อกเลย <laughs> โอเคค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็พอแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ยตายแล้ว โชคดีวัสุกุสุขคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้า ร่ำรวยร่ำรวยมีเงินใส่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนไปนะอย่าให้เบิ่งไปมืออีกเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่นี่เห็นบ่ ยังไม่หมดนะพี่น้องค่ะเดี๋ยวกินต่อนะคะ เดี๋ยวกินต่อค่ะโอเคค่ะ